ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องของผมนะครับ ชื่อช่อง Muttaree นะครับทุกคน คือวันนี้นะครับทุกคน ผมรู้สึกแบบว่าอยากจะกินอะไรแบบที่มันเผ็ดๆ นะครับ แล้วก็รู้สึกแบบว่าทำให้น้ำตาของผมนะครับไหลออกมานะครับ ซึ่งนะครับ คือผมอยากจะกินนะครับ คืออันนี้
A few moments later.
มาม่านะครับ มันเป็นมาม่าที่ผมอะเคยกินแล้วนะครับ ตอนนั้นนะครับ ตอนที่ผมไปถ่ายคลิปกับเพื่อนของผมนะครับ ที่ถ่ายคลิปอะไรนะ แข่งกันกินมาม่านะครับทุกคน ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ คลิปนี้นะครับ นี่ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ผมแข่งกินมาม่าเสร็จใช่ปะ ผมก็ไม่ได้กินมาม่าอันนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งมันก็ทำให้ผมแบบว่าอยากจะกินมาม่านะครับ มันก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็สักประมาณ 2 เดือนหรือว่า 3 เดือนนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ถ้าทุกคนอยากจะดู โอเค ตอนนี้ผมก็รู้สึกแบบว่าอยากจะกินมากๆ นะครับทุกคน เพื่อแบบว่าไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำมาม่ากินกันเลยนะครับ เราก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวนะครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนอ่ะช่วยกดติดตามผมนะครับ แล้วก็ช่วยกดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ มันจะได้มีการแจ้งเตือนนะครับ โอเค งั้นเราก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปทำมาม่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวนะครับทุกคน Let's go. โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ มาม่านะครับ ที่จะไปต้มมาม่าแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน คือตอนนี้นะครับ มันก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่ โอเคนะครับทุกคน งั้นเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะครับทุกคน นี่ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับผม มา เดี๋ยวเราก็มาใส่กันเลย เรามาดูกันนะครับว่ามาม่านี้นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้กินมานานนะครับทุกคน มันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับ ซึ่งมันต้องเผ็ดอยู่แล้วนะครับผม นะ แป๊บนึง เอ้ย แกะไม่ออกเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเอากรรไกรแป๊บนึงนะครับผม ทุกคน นี่ไง กรรไกรนะครับ เราไปเอาเมื่อกี้นะครับ ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวก็มา จะได้ง่ายหน่อยไง เวลาไอ้นี่ไง แกะมันใช้กรรไกร นี่ อุ้ย ดู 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 คนดู ดู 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 นี่ โอ้โห โอ้ย มีเปลื้องด้วยนะครับผมนี่ โดนมือเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึงนะครับ อร่อยนะครับทุกคน แล้วก็มาต่อจากอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นสาหร่ายอยู่ด้านในนะครับผม เอ้ย มันไม่ใช่สาหร่ายใช่ปะ อ๋อ มันเป็นสาหร่ายนะครับ แล้วก็ผสมกับพริกป่น พริกอะไร พริกที่เป็นเม็ดๆ อย่างนี้นะครับทุกคน โอ้ย ได้แล้วนะครับผม แล้วก็มาทำให้มัน อะไรนะ ทำให้มันทั่วอย่างนี้แหละนะครับทุกคน โอ้ย กลิ่นที่ได้ มันน่าจะเผ็ดนะครับทุกคน โคตรเผ็ดเลย ตอนนี้เพื่อนของเรากลับมาแล้วนะครับผม เฮ้ย นี่ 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 กลับมาจากโรงเรียนนะครับผม นี่ อยู่ด้านนอกครับผม นี่ กลับมาจากมหาลัยนะครับ เพราะว่าพวกเขานะครับเพิ่งเสร็จเรียนนะครับผม ซึ่งของเรานะครับ ก็เรียนแค่เช้าอย่างเดียวนะครับผม
หิวอ่ะ
หิวเหรอ
เออ
อยากกินไหมล่ะ
อยาก
ไม่ต้องกินแล้วกัน เดี๋ยวขอกินแป๊บนึงนะครับทุกคน นี่ <laughs> เอ้ย เพื่อนเรายังยิ้มอยู่นะ เออ หนีไปแล้ว นี่ อร่อย เนื้อ ลองชิมดูไหม เอา เพื่อนไม่เอา อร่อยจังเลยนะครับผม
เฮ้ย อย่ากวนเขา
ใช่ ซื้อแค่อันเดียวเอง เพื่อนเราอยากกินด้วยอ่ะ กินไหมล่ะ
ถ่ายก่อนเลย
อ๋อ
ไม่กวน เราไม่กวนแก
อะไรนะ
เราจะไม่กวนนาย
จะไม่กวนเหรอ แต่นายอยากจะดูเรากินเหรอ
เราอยากกินด้วย
แล้วเอาไหม เอาไหม
โอ้
อร่อยไหมล่ะ
กินไม่ได้ครับ ปากแตก
อ๋อ เพื่อนของเรากินไม่ได้นะครับทุกคน ปากของมันแตกนะครับผม
สองข้างเลย อยากลองอ่ะ
ร้อนในเหรอ แต่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ ร้อนในนะครับ เพราะว่าปากของเขาแตกนะครับทุกคน ลองดู ลองดู ลองเลย เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนของเราลองต่อนะครับผม เรากินคนเดียวน่าจะไม่หมดหรอก ระวังนะ เสื้อของมึงอ่ะ เดี๋ยวเปื้อน โอ้ เพื่อนของเรากินของมาจากเซเว่นนะครับทุกคน กินโรตีนะครับ อร่อยจังเลย ไม่เป็นไร เราก็กินมาม่าก่อน
เหี้ย เผ็ดเหรอ
เป็นไง เพื่อนของเราไม่ไหวนะครับทุกคน
กูเจ็บปาก
ปากของเขาเจ็บนะครับ ก็กินมาม่านะครับ ก็ยิงมาม่านี่มันเผ็ดนะครับ ก็จะทำให้มันยิ้มเจ็บนะครับทุกคน โอเค อร่อยจังเลย แต่มันก็เผ็ดเนาะ โคตรเผ็ดเลย ตอนนี้ก็ยังเหลือแค่นี้นะครับทุกคนนะ เสียงใช้ได้เลย เป็นไง เป็นไง อยากอร่อยไหม เพื่อนของเราไม่อยากกินแล้วนะครับทุกคน มันเผ็ด ร้อน แล้วก็เผ็ดด้วย นะ เอาน้ำมาหน่อย
มึงไม่ซื้อนมวะมา
เราไม่ได้ซื้อนมมา นี่เดี๋ยวขอกินน้ำเปล่าจากเพื่อนนะครับ ที่เพื่อนซื้อมานะครับทุกคน ไอ้ มันติดที่นี่เลย เราไม่น่าใส่ ทำไมเราไม่ใส่ในแก้วล่ะ โอเค งั้นเราก็ต่อนะครับทุกคน ยังเหลืออีกไม่เยอะ เผ็ดจังเลย นี่ เหลือเท่านี้แล้วนะครับผม เว้ย โคตรเผ็ดเลย นั้นไม่อยากเอานะ
เอาเลย เอาเลย
ไม่เอา เพื่อนเราไม่เอา ตอนนี้ก็เหลือน้อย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  นี่ นี่นะครับทุกคน อ่ะ เอาแบบใกล้ๆ เลยนะ นี่ โคตรเผ็ดเลย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กินหมดแล้วนะครับนี่ แม่ง โคตรเผ็ดเลย เพื่อนเราหัวเราะเลยเมื่อกี้อะ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะครับผม โคตรเผ็ดเลย แป๊บนึงนะ นี่ครับทุกคน น้ำที่เราไปเอามากินนะ เมื่อกี้เราก็กินกับขวดน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราเอาน้ำนะ ใส่ในแก้วแล้วกันนะครับผมนี่ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะครับผม คือสุดๆ นะครับ ก็หมดแล้วนะครับผม ความรู้สึกของมันนะครับทุกคน คือเผ็ดนะครับผม โคตรเผ็ดนะครับ ตอนนี้แหละนะครับ เรากินนะครับ รสชาติของมันก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะครับ คือตอนนี้พอเรากินไปเรื่อยๆ นะครับผม มันก็เริ่มเผ็ดนะครับทุกคน โอเค ผมก็กินหมดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะปิดเท่านี้นะครับทุกคน ก่อนที่ผมจะไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับทุกคน โอเค งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคน Let's go ไปละ